ช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมทุกท่านมาติดตามผลิตภัณฑ์ของแม่บ้านตำรวจกันหน่อยนะครับที่เราเกริ่นกันเอาไว้ก็คือขวัญดาวนั่นเองนะครับทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ขวัญดาวเพื่อเป็นการชูศักยภาพของแม่บ้านตำรวจผ่านงานหัตถกรรมสู่ร้านปันรักสร้างอาชีพเสริมให้กับครอบครัวตำรวจแบบยั่งยืนครับ คุณผู้ชมครับที่อาคารศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คืออาคารหลังใหม่นี่นะครับ
ค่ะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบตรท่านเป็นประธานในพิธีงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ขวัญดาวโดยมีคุณสุมนากิติประภัสร์นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจเป็นผู้กล่าวรายงานนอกจากนี้ยังมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณอุชัญญาปราสาททองโอสถคุณกนกวรรณพันเพชรอุปนายกสมาคมรวมถึงคณะแม่บ้านตำรวจและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้ด้วยครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับภายในงานดังกล่าวแน่นอนนะครับว่าก็มีบุคคลสำคัญนะครับผู้บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีบรรดาของนะครับนางแบบที่เราเห็นกันไปที่มาเดินเปิดตัวในงานดังกล่าวนี่นะครับแล้วก็ด้านหลังเราก็จะเห็นว่าเป็นโลโก้ของผลิตภัณฑ์แม่บ้านตำรวจนั่นก็คือขวัญดาวเป็นภาษาอังกฤษนี่นะครับสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวแต่ละท่านวันนี้ก็หน้าตาค่อนข้างยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็แต่งตัวมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ
ค่ะ อืม
ทางด้านของคุณสุมนากิติประภัสร์นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจท่านเปิดเผยนะครับว่าสินค้าขวัญดาวสร้างจากความตั้งใจของสมาคมแม่บ้านตำรวจที่ต้องการช่วยเหลือสนับสนุนครอบครัวตำรวจให้มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แบบยั่งยืนโดยการส่งต่อความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบสีสันการเพิ่มมูลค่าพัฒนาทักษะงานฝีมืองานปักหรือว่างานถักอย่างที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับที่เราบอกกันไปก็คือส่วนใหญ่น่าจะเน้นเรื่องของงานหัตถกรรมงานหัตถกรรมก็คือเป็นงานช่างที่ทำด้วยมือหรืออุปกรณ์ง่ายๆอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะครับก็เป็นในส่วนของงานปักหรือว่างานถักนี่นะครับสมาคมแม่บ้านตำรวจก็กำลังนั่งเย็บปักถักร้อยกันเลยลวดลายก็ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ผลิตภัณฑ์หน้าตาดูดีเลยทีเดียวนะครับก็มีทั้งการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่แล้วก็พัฒนาต่อยอดจากผลิตภัณฑ์เดิมที่มีอยู่แล้วให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์นะครับหรือว่าวิถีชีวิตที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นมีดีไซน์หรือว่าการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ร่วมสมัยสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายโอกาสพร้อมกับมอบเป็นของฝากของขวัญในวันพิเศษโอกาสต่างๆนะครับ
ค่ะ
ภายในงานนอกจากจะมีผลิตภัณฑ์หัตถกรรมขวัญดาวแล้ว ยังมีสินค้าคุณภาพประเภทอื่นๆ จากครอบครัวตำรวจจำหน่ายร่วมด้วยนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับในปัจจุบันสมาคมนะครับดำเนินโครงการต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวของข้าราชการตำรวจ และถือเป็นการบำรุงขวัญกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นโครงการนะครับ โอ ป๊อป นะครับ โอ พี โอ พี ซึ่งเราก็เคยนำเสนอมาแล้วก่อนหน้านี้นั่นเอง เป็นการพัฒนาสินค้าทุกประเภท เพื่อจำหน่ายในร้านปันรัก นั่นก็คือเป็นร้านค้าของทางสมาคมแม่บ้านตำรวจนั่นเองครับ โครงการปันรักคาเฟ่ส่งเสริมสนับสนุนผลผลิตเมล็ดกาแฟจากต้นทางบนดอยสูงของกลุ่มครูและนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเบญจมะหนึ่งสู่รายได้ปลายทางที่ปันรักคาเฟ่เพื่อที่จะเป็นสวัสดิการให้กับครอบครัวตำรวจสามารถซื้อสินค้าทั้งหมดและก็ร่วมกันสนับสนุนครอบครัวข้าราชการตำรวจได้แล้ววันนี้ณร้านปันรักทุกสาขานั่นเองครับหนึ่งในสาขาก็คือตั้งอยู่ในอาคารแห่งนี้นั่นเองนะครับอาคารศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการก็คืออยู่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเวียนมาอุดหนุนกันได้นะครับที่ปันรักคาเฟ่นั่นเองครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อุปนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ กรรมการบริหารสมาคม คณะแม่บ้านตำรวจ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันสุมนากิติประภัสร์ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ มีความยินดีนำเสนอผลิตภัณฑ์ขวัญดาว ให้ทุกท่านได้รู้จักในวันนี้ ขวัญดาวคือการพัฒนาสินค้าหัตถกรรม สู่งานฝีมือของแม่บ้านตำรวจ จากการที่สมาคมแม่บ้านตำรวจมีร้านค้าสมาคมชื่อร้านปันรัก ที่ริเริ่มจัดตั้งขึ้นโดยคุณรัตนาพรศรีวลีพันธ์ อดีตนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ เพื่อให้เป็นพื้นที่สำหรับจำหน่ายสินค้าของครอบครัวตำรวจจากทั่วประเทศ เป็นการส่งเสริมการสร้างรายได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของข้าราชการตำรวจและครอบครัว ที่ผ่านมาสมาคมมีนโยบายช่วยเหลือสนับสนุนการพัฒนาสินค้า ภายใต้โครงการโอป๊อปหนึ่งจังหวัดหนึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อให้มีความน่าสนใจ มีคุณภาพที่ได้มาตรฐานที่เหมาะสม งานหัตถกรรมขวัญดาวเป็นการพัฒนาต่อยอด โดยหยิบยกงานฝีมือประเภทงานปัก ผสมผสานกับงานฝีมืออื่นๆ เช่น งานถัก งานสาน งานตัดต่อผ้า มีการทำเวิร์กช็อป อบรมทักษะ ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานปัก แนวทางการใช้สี และการพัฒนารูปแบบ เพื่อให้มีลักษณะเฉพาะตัวและเป็นภาพจำ มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาค โครงการนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากคุณอุชัญญาปราสาททองโอสถ คุณกนกวรรณพันเพชร อุปนายกสมาคมทั้งสองท่านที่กรุณาเป็นที่ปรึกษาโครงการ จากการไปตรวจเยี่ยมทุกภาคพบว่าแม่บ้านตำรวจมีศักยภาพ พร้อมที่จะพัฒนาหากได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ได้เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจและการขับเคลื่อนของประธานชมรมประธานจังหวัดที่มีการรวมกลุ่มกันเรียนรู้ฝึกฝน ระดมความคิด และแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อพัฒนาชิ้นงาน ปัจจุบันแม่บ้านตำรวจบางท่านสามารถเป็นวิทยากรสอนปัก ขยายความรู้ไปสู่แม่บ้านด้วยกันเอง มีความเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นพลังความสามัคคีที่ส่งต่อความสุข ตามคำขวัญของขวัญดาวที่ว่า sharing the happiness งานในวันนี้นอกจากจะมีสินค้าหัตถกรรมขวัญดาวแล้ว ยังมีสินค้าประเภทอื่นๆ จากครอบครัวตำรวจ ให้ทุกท่านได้เลือกชื้อเลือกซื้อเลือกชม ทั้งของใช้และอาหาร เช่น ตะกร้าสาน กระเป๋าผ้า สายคล้องแมส เครื่องประดับมุก ขนมไทย น้ำพริก น้ำปลาหวาน หมูกรอบ ทั้งหมดนี้สมาคมได้ดำเนินงานเพื่อตอบสนองนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ให้ความสำคัญด้านสวัสดิการของข้าราชการตำรวจและครอบครัว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้การต้อนรับสนับสนุนและสื่อสารบอกต่อให้สังคมได้รู้จักสินค้าของครอบครัวตำรวจ ซึ่งหลังจากนี้สามารถอุดหนุนต่อเนื่องได้ที่ร้านปันรักร้านค้าของสมาคม ขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และคณะแม่บ้านตำรวจ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ การมาของทุกท่านในวันนี้ เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานงานเปิดตัว ผลิตภัณฑ์ขวัญดาว ซึ่งเป็นสินค้าฝีมือแม่บ้านตำรวจในวันนี้ ผมได้รับทราบเจตนารมณ์และความตั้งใจของนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ และเล็งเห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของอุปนายกสมาคม ประธานชมรม ประธานจังหวัด และกลุ่มแม่บ้านที่ช่วยกันทุ่มเท ผลักดันโครงการนี้ จนเกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมขึ้นมา ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก หากเราส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของแม่บ้านตำรวจ ให้สามารถสร้างสรรค์สินค้าที่มีคุณภาพ มีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์จับกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน และตอบโจทย์ตลาดได้ ก็จะเพิ่มโอกาสในการขายนำมาสู่การสร้างรายได้ที่มากขึ้น คุณภาพชีวิตของครอบครัว ตำรวจเราก็จะดีขึ้นด้วย ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้เห็นผลงานของแม่บ้านตำรวจเป็นระยะระยะ ขอชื่นชมว่าผลงานที่ทำออกมาได้ดีเป็นที่ประทับใจ ความสำเร็จในแต่ละชิ้นงาน สะท้อนถึงความสุขและความตั้งใจของแม่บ้านผู้ผลิต ก็ถือโอกาสนี้เป็นกำลังใจนะครับและยินดีสนับสนุนกิจกรรมของสมาคม เพื่อพัฒนาสินค้าของครอบครัวตำรวจ ให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับในตลาด พลังความสามัคคีของแม่บ้านจะนำความซึ่งความสุขและความสำเร็จอย่างแน่นอน และจะเป็นแรงส่งที่สร้างพลังบวกเบื้องหลังให้กับ ข้าราชการตำรวจทุกคนด้วย ขอขอบคุณสมาคมแม่บ้านตำรวจ และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ช่วยกันทุ่มเทเสียสละ ดำเนินกิจกรรมต่างๆที่ สนับสนุนนโยบายด้านสวัสดิการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาโดยตลอด จากความร่วมมือร่วมใจของทุกท่านในวันนี้ ผมเชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์จากครอบครัวตำรวจ จะได้รับการสนับสนุนและพัฒนาสานต่อไป สู่ความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปในอนาคต เพื่อสร้างความมั่นคงยั่งยืนให้กับครอบครัวข้าราชการตำรวจให้ได้มากที่สุด ตามเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดตัวผลิตภัณฑ์ขวัญดาว ของสมาคมแม่บ้านตำรวจณ บัดนี้ขอขอขอบคุณมากครับ